เฮ้ย อาหารน่ะ อร่อยไหม เป็นไง ชอบปะ Hey guys, it's Kru First here. สวัสดีค่ะ นี่ Kru First นะคะ ที่จะช่วยให้ทุกคนคิดเป็นภาษาอังกฤษและพูดภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ครั้งที่แล้วเราไปร้านอาหารกัน ใช่ไหมคะ เราเรียนวิธีสั่งอาหารหรือถามว่ามีนู่นมีนี่นะไหมนะคะ วันนี้สมมติว่าเราได้อาหารมาแล้ว เราก็จะเรียนนะคะถามว่า เฮ้ย อาหารน่ะอร่อยไหม เป็นไง ชอบปะนะคะมาดูกัน เวลาเราอยากจะถามสมมติว่าไปกินอาหารกับเพื่อนใช่ไหมแล้วเราอยากจะถามว่าเฮ้ยมันอร่อยไหมนะมันอาหารเป็นยังไงอะเราก็อาจจะถามว่า How's the food นะคะ How's the food? How's the food นะคะวงกลมสีแดง2ตัวนี้ให้ออกเสียงเน้นมาด้วยนะคะ มี s ก็ house นะคะตัว d ก็ the How's the food? How's the food? อาหารเป็นไงนะคะจริงๆแล้วไอ้ house เนี่ยไอ้ตัวที่วงกลมสีฟ้าเนี่ยนะมันใช้ได้หลายรูปแบบมากนะมันใช้ได้เยอะนะคะ เช่น เราจะ house สมมติเพื่อนสั่งสเต็กแล้วเราอาจจะถามว่าเอ้ยสเต็กเป็นยังไงใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะถามว่า How's the steak? How's the steak? เพื่อนสั่งก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวภาษาอังกฤษเราเรียกว่า noodle noodle แล้วก็จะถามว่า How's the noodle? How's the noodle? สมมติเพื่อนสั่งพิซซ่าถามว่าอะไรดี How's the pizza? How's the pizza? สมมติเพื่อนสั่งปลานะคะ fish fish ถามว่าไงดี How's the fish? How's the fish? จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ house เนี่ยใช้ได้หลายอย่างเลยนะ ไม่จำเป็นแค่อาหารอย่างเดียวเครื่องดื่มนะ drink drink ก็ได้อ่ะสมมติพาเพื่อนไปลองเบียร์รุ่นใหม่เอี่ยมเลย ถามว่า How's the beer? How's the beer? สมมติว่าคั้นเขาเรียกว่าน้ำอะไร lemonade lemonade สมมติว่าทำน้ำ lemonade ให้เพื่อน ถามว่า How's the lemonade? How's the lemonade? ใช้กับ dessert dessert ที่แปลว่าของหวานก็ได้นะคะ เช่นอันนี้คือ cake ถามว่า How's the cake? How's the cake? สมมุติว่าทำโยเกิร์ตให้เพื่อนกิน ถามว่า How's the yogurt? How's the yogurt?
แต่ถ้าสมมุติเราอยากจะถามเป็นชื่อของอาหารเลยเช่นผัดไทย เราไม่ต้องใส่ the นะ เช่น how's pad thai how's pad thai ไม่ต้องแบบ how's the pad thai นี้ไม่เอานะ how's pad thai โอเค ต้มยำกุ้ง ถามว่าอะไรดี สมมติพาเพื่อนชาวต่างชาติไปลองต้มยำกุ้ง แล้วเราอยากจะถามว่ามันเป็นยังไงอะ How's ต้มยำกุ้ง How's ต้มยำกุ้งนะคะ มาฝึกกันดีกว่า How's ใส่ the ไม่ใส่ the อ่ะ salad salad สมมติทำให้เพื่อนกินถามว่า How's the salad โอ้ยโทษค่ะ How's the salad นะคะใส่ the เพราะว่ามัน salad ทั่วไปมันไม่ใช่ชื่อเฉพาะนะคะส้มตำพาเพื่อนไปลอง แล้วเราถามว่า How's ส้มตำ How's ส้มตำไม่ต้องใส่ the นะคะ เพราะมันชื่อเฉพาะ แต่ถ้าจะพูดแบบเป็นว่า papaya salad papaya salad papaya salad อันนี้ต้อง How's the papaya salad ทับทิมกรอบ Oh, I love it. I love ทับทิมกรอบ ถามว่า How's ทับทิมกรอบ How's ทับทิมกรอบไม่ต้องใส่ the นะ เพราะมันชื่อ rice สมมติว่าพาเพื่อนชาวต่างชาติเนี่ยลองข้าวกล้องครั้งแรกนะคะ จะพูดว่า How's the rice? How's the rice? ต้องใส่ the นะคะ ตอบยังไง ถ้ามันแบบ I love it อะ I love it พูดยังไงดีอะ It's delicious จริงๆ I love it ก็เป็นวิธีการตอบแบบหนึ่งนะชอบ I love it อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าอร่อยนะคะก็ it's delicious ดูนะมีจุดสีแดงสองตัวเนี้ย it's ตัวที่หนึ่ง delicious มี s ท้ายใช่ It's delicious แล้วก็คุณเฟิร์สได้ยินนะหลายคนชอบพูด delicious cheers cheers ไม่ต้อง It's delicious cious ไปเลยนะคะ It's delicious หรือจะบอก it's yummy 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 it's yummy ก็ได้นะคะ It's good ก็ได้นะ It's nice อย่าลืมนะ ce ลงท้าย ce อยู่ด้วยกันนะคะ ออกเสียงเหมือน s it's nice ถ้ามันโอเคก็แบบ it's okay อย่าลืม s นะ it's okay อ่ะ นอกจากพวกนี้ถ้าเราจะอยากจะบอกเป็นรสชาติ โอ้ยมันเปรี้ยวไป มันหวานไป มันเผ็ดไป เค็มไป อะไรแบบนี้พูดยังไงนะคะ อ่ะ แน่นอน it's ใส่ไปเลย it's เรามาดูรสชาติกันดีกว่า อ่ะมะนาวมะนาว sorry lemon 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 รสชาติมันเป็นยังไงคะ Sour, sour ไม่เอา sour sour เลยไหมนะ sour 20อย่างเงี้ยไม่เอานะ sour แบบ20 20เด้ออย่างเงี้ยไม่เอานะ เอา sour, sour. It's sour. มันเปรี้ยว It's sour. Sugar น้ำตาล sugar รสชาติมันเป็นยังไงคะ Sweet, sweet ตัวนี้นะคะ sweet ถ้าบอกมันหวานก็ it's sweet, it's sweet. Salt ที่แปลว่าเกลือ salt รสชาติมันเป็นยังไง Salty นะคะ salty. It's salty, it's salty. Chili, chili พริกนะคะ รสชาติมันเป็นยังไง Spicy, spicy. It's spicy, it's spicy. อันนี้คือแบบมันเปรี้ยวมันหวานมันเผ็ด ถ้าเราอยากจะบอกว่าเกินไปแบบเฮ้ยมันเปรี้ยวเกินไปมันหวานเกินไป ก็ใช้ it's too, it's too แบบจุดๆเกินไปจำได้ไหม ครั้ง มีอยู่คลิปหนึ่งเราเรียนกันว่า it's too far มันไกลเกินไป อันเดียวกันนะคะ it's too แต่แทนที่จะเปลี่ยน far ก็เปลี่ยนเป็นเปรี้ยวหวานมันเค็มนะคะ it's too เช่นอยากจะบอกว่ามันเปรี้ยวเกินไปก็ it's too sour, it's too sour. Sugar จำได้ไหม Sweet, it's too sweet. Salt จำได้ปะ Salty, it's too salty. Chili, spicy, it's too spicy. มาฝึก conversation กันนะคะ ตามเคย ครูเฟอร์จะเป็นด้านซ้ายนักเรียนก็เป็นด้านขวานะคะ มา สมมติครูเฟิร์สสมมตินักเรียนนะคะ เรามาลองต้มยำกุ้งกัน แล้วครูเฟิร์สก็ถามว่า Hey, how's ต้มยำกุ้งถ้านักเรียนชอบก็พูดว่า it's yummy ครูเฟิร์สเปลี่ยนแล้วนะ Hey, how's ส้มตำนักเรียนก็บอก it's spicy. ครูเฟิร์สถามว่า How's the lemonade? มันทำไมดี It's too sour.
เปลี่ยนนะ นักเรียนเป็นคนถามครู First บ้าง แล้ว First จะตอบ ภาพนี้นักเรียนจะตอบถามว่า How's pad Thai? First ก็แบบ It's too sweet. นักเรียนถามว่า How's the noodle? ครู First บอก It's too salty. อ่ะ มาตามเคย การบ้านค่ะ นะ เดี๋ยวนักเรียนเป็นคนขวาครู First เป็นคนซ้าย นักเรียนตอบหรือถามนะคะ เห็นภาพปุ๊บ ลองตอบเลย โอเค อ่ะ one two three go. First ถามว่า How's ต้มยำกุ้ง Ooh, how's som tam? How's the lemonade? นักเรียนถามบ้างนะ It's too sweet. It's too salty. อ่ะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็อย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบการเรียนการสอนแบบนี้นะคะครู First กำลังเตรียมคอร์สนะคะ เอาไว้ฝึกเรียนด้วยตัวเองนะคะ เรียนผ่านทาง close group นะคะ กลุ่มปิด ถ้ายังไงเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ That's it. See you later. Bye.